สวัสดีจ้า วันนี้มากินป่น ป่นปลา ปิ้งปลาดุกลวกผัก กับบรรยากาศ ทุ่งนา ข้าวเขียวงามแรง หลังเลิกงาน กินอยู่เทิงหลังกระบะ รถ รถ รถหลังกระบะคือเก่า ไปนั่ง ไร่นาบ่ได้ ดากมันเปียก อืม สดอร่อยอ่ะ อืม อืม <laughs> ว่าสิโซปลาดุก โอ้ว่าสิโซปลาดุก ว่าสิโซปลาดุกตัวใหญ่โอ้โอ้ ไม่ได้ขายขำเด้อขายอีหลีเนี่ยปลาดุกตัวใหญ่ๆนี่แหมอืม หามเลย ปลาดุกตัวใหญ่ๆ ของน้ำมือร่าง มีความอยู่เท่าไหร่ก้นข่อยอ่ะ อืม อืม ปลาดุกสดอีหลีพี่น้องมาเด้อ มื้อเช้ามาเด้อ ถือมาอยู่มากินมากินนำกันได้ข้าวแลง ไม่กินฟรีคือเก่าให้มาโฮมมาตุ่มมาโฮมกัน อืม จากกินผักว่าเป็นกินผักเป็น อืม สดเลย ป่นปลา ป่นปลาทู ใส่แมงดา อืม แซ่บ อืม ตรงไร่ตรงนางามงามค่ะ ให้พี่น้องมึงเนาะข้างหลังงามเลย งามแฮง วิวบรรยากาศงามอีหลี อืม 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 กลางทุ่งไร่ทุ่งนา เขาเนาะ อืม <laughs> กลางค้าง โอ้ อืม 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 แบบ อืม อุ้ย อืม อืมหอมเหมือนกันเนอะ อืม แบบ ถ้ามันก็เป็นเขาเลย อืม อืมแบบ แบบว่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ ส่องน้องแม่ มาเด้อ บอกว่าท่านได้เก่งปานใดเด้อถืออย่าซ่ากันเด้อ ฝากกดติดตามได้เลยเด้อ บอกว่าเก่ง อืม ก็บอกกินกินเก่งที่หนึ่ง อืม ว่าสิยำยำบ่ได้ อืมอย่าว่าข่อยตะกะตะกามมุ่มม่ามเด้อ กินแบบนี้ ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ผู้ใหญ่บ้านก็จะประกาศเนี่ย ประกาศเองวัคซีนที่ว่าอะไรวะ ให้พี่ให้น้องเข้าไปฉีด
เอออะไรอยู่บ้านบ่
อืมมาได้ยังหอไอ้ เป็นพี่เป็นน้องกันไหมเนี่ยคุณจะคนดีบัว <laughs> อืมใจอ่ะ เออกินคอเย้ อืมถ้าเขากินอืม อืม โอ้ไอติม ไอติมมั้ยเนี่ย อืม ไทยเหรอยี่ไทยบวชเลยเด้อเหรอ มาเด้อพี่น้องมึงของแขวนมาเด้อ มือไม่มัว อื ปีนี้สิได้ข้าวหลาย น้ำดี สดอีกแล้วคำกัน สุดยอด แซ่บ แซ่บตาสวดอีหลี จนตาสวดเนาะ แซ่บไหม อืม อืม กัดเอาละ อืม เดี๋ยวว่าของมือมาไหม ขอกินนี่สิ ยังคืออยู่ค่ะ เอ้า กินอยู่ท้องกับห้องมัน กินลงไปอยู่นี่เดี๋ยวสิห้องให้ยัง มาเด้อมื้อเจ้ามาเด้อ อือ อือ หมดทุกอย่างแล้ว แห้งบรรยากาศที่เพียงในข้างหลัง อืมสิลาพี่น้องเลยบัดนี้ พี่น้องข้อยสิลาเลยเด้หมอลำบ่มีมื้อนี้หมอลำไปเฮ็ดงาน ฝากติดตามช่องน้องใหม่ ชื่อช่องว่า อ้อมใจมักกินเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับตะไคร้ให้นำแหน่สวัสดีครับ